วันนี้จะมารีวิวชุดถังสแตนเลสราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพัน อยากจะแนะนำชุดถังตัวนี้มากๆ เพราะเป็นสแตนเลสทั้งชิ้น ไม่ว่าจะตัวถัง หัวม็อบ ไม้ม็อบ ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย เอาง่ายๆเลย ซื้อครั้งเดียวใช้ยันลูกยันหลานเลยทีเดียว รับประกันความทนทาน สิ่งที่จะได้เลยคือตัวถัง 1 ชิ้น ไม้ม็อบ 1 ชิ้น หัวม็อบ 1 ชิ้น ผ้าม็อบ 2 ผืน ผ้าม็อบทำจากผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดี รับประกันความซึมซับและดูดจับเส้นผม คุณเคยประสบปัญหาตะแกรงสแตนเลสหมุนไม่ดีหรือเปล่า อยากจะบอกว่าตะแกรงสแตนเลสตัวนี้หมุนดีมาก เอาจริงๆมันก็คุ้มกับราคาที่ซื้อมา เพราะว่ามันใช้งานได้ทนทานดีจริงๆ มีฟังก์ชันมากมาย เช่นรูระบายน้ำที่หิ้วพกพาหรือเคลื่อนย้ายได้ง่ายมากๆ อยากจะบอกว่าชุดถังตัวนี้ดีเวอร์ สามารถที่จะถอดออกมาล้างทำความสะอาดหลังการใช้งาน เชื่อไหมว่าเป็นสแตนเลสแต่น้ำหนักเบามาก เราก็มาเริ่มทำความสะอาดกันเลย เริ่มจากการปั่นผ้าม็อบให้สะอาด ผ้าม็อบตัวนี้พิเศษมาก มันซึมซับสิ่งสกปรกหรือดูดซับเส้นผมได้ดีมากๆ หัวม็อบหมุนได้ 360 องศาเลยนะ ตอนปั่นทำความสะอาดผ้าม็อบก็หมุนง่ายจริงๆ ตั้งแต่มีชุดถังตัวนี้มา รู้สึกว่าประหยัดเวลาทำความสะอาดบ้านขึ้นเยอะเลย มีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะกว่าเดิม เหมาะกับพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่มีเวลาทำความสะอาดบ้าน หากใครสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์นะครับ กดสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์หน้าโปรไฟล์